แฟนขี้งอนแก้ยังไงครับคนขี้งอนเนี่ยเป็นคนประเภทที่อยากให้โลกวิ่งรอบตัวเขาครับเขาอยากได้รับความสนใจครับนะก็สนใจเขาหน่อยครับนะ เวลาแฟนขี้งอนเนี่ยมันเกิดจากการที่เราอยู่ด้วยกันแล้ว เรามองข้ามเขาไปนะครับบางอย่างที่เขาแต่งตัวมาวันนี้เซ็ตผมมาหล่อมากวันนี้สวยมากเลยชมซะหน่อยนะครับไม่ใช่เขาแต่งตัวมาครึ่งวันแล้วพอเราเห็นเอ้ยมองผ่านเลยนะครับไม่ชมเลยไม่บอกเลยว่าเอ้ยมันดียังไงนะครับกระเป๋าอันนี้เสื้อผ้านี้เอ้ยมันโคตรแมทเลยน้องโคตรสวยพี่โคตรหล่อต่างๆก็ชมซะหน่อยครับคนแต่งตัวมาสวยเนี่ยคนไปทำผมมาสวยเนี่ยเขาอยากให้คนชมเขาครับไม่ใช่อยากทำเฮ้ย นี่ทำร้านไหนมาเนี่ยโอ้ยนะตายแล้วนะครับราคาเท่าไหร่ โอ้ราคาแบบนี้โอ้เสียโง่แล้วนี่เสียค่าโง่แล้วโอ้โหเนี่ยครับแบบนี้อยู่กันไม่นานครับและเผลอๆจะปากแตกด้วยนะครับเพราะฉะนั้น คุณต้องค่อยๆชมคนประเภทนี้นะอันนี้อยู่ในสั่งรักนะครับครูปิดประตูตายให้หมดแล้วนะครับเรื่องของความรักนะถ้าความสัมพันธ์ที่ยังคุยกันอยู่นะครับ ความสัมพันธ์ที่ ยังมีการพูดคุยสนทนาความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้บล็อกกันพวกนี้ครับใช้สั่งรักได้หมดเลยนะครับ ทุกคนนะครับเขาอยากได้ความรู้สึกบางอย่างจากการได้อยู่ใกล้ๆคุณครับเขาอยากได้ความรู้สึกบางอย่างจากการได้อยู่กับคุณครับเขาอยากได้ความรู้สึกบางอย่างจากการได้ครอบครองคุณครับเขาไม่ได้อยากได้คุณนะครับท้ายที่สุดแล้วนะครับเขาไม่ได้อยากได้หูคุณไม่อยากได้จมูกคุณไม่อยากได้ดวงตาคุณไม่อยากได้เส้นผมคุณตับไตซี่โครงของคุณหัวเข่าของคุณนะครับตาตุ่มอะไรต่างๆเขาไม่ได้อยากได้นะเขาแค่อยากได้ความรู้สึกบางอย่างจากการได้ครอบครองคุณ แค่นั้นเองครับนะเพราะงั้นคุณทำให้เขารู้สึกบางอย่างสิในการที่เขาอยู่ได้ใกล้เราเนี้ยเขาอยู่ ใกล้ๆเราอะครับเขารู้สึกยังไงบ้างนะคุณก็ต้องมาตีโจทย์ตรงนี้ให้แตกนะครับบางคนขับรถเบนซ์เพราะอยากได้ความรู้สึกเหนือกว่าบางคนถือ iPhone เพราะอยากได้ความรู้สึกเหนือกว่าเพราะงั้นเขาครอบครองคุณเขาก็อยากได้ความรู้สึกเหนือกว่าแฟนชาวบ้านปกติทั่วไปไม่ใช่ด่าอย่างเดียวด่าอย่างเดียวเอ้ยโง่นะนี่ไปทำผมอะไรมันโอ้โหไปทำผมฟูมางี้โถ่เอ้ยนะครับนึกว่าลูกสิงโตนะครับไอ้พวกนี้ครับนะระวังให้ดีนะครับระวังให้ดีนะความสัมพันธ์มันจะค่อยๆเสื่อมใช่ไหมครับนะ